คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เลิกได้ เลิก เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเฮียตูบอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในเกมเส้นทางมาจอง พร้อมแล้วเราก็ลองไปจวดกันโลดครับ เป็นแรกเบาๆ100ก่อนเรา50 สปิน
可以看到你的牌了哦。
แบบ จวด วันนี้ขอมันๆหน่อยนะครับ
八筒，五条。
โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอาหมุนติ้วติ้วติ้ว
五条。
มาอีก โอ้
东园一点红。
มา สวย
八筒。
อีก ได้อยู่ครับ มาเบาๆมาเรื่อยๆก็โอเคนะครับพี่ๆแล้วนี่มันหมุนอะไรอยู่เนี่ย <coughs> โอ้ยตาย เอา เน็ตเนี่ยแหม พี่ๆน้องๆ เอา เน็ตเฮียทำไมเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยนอ เอาพี่ๆมันหมายความว่ายังไงครับแบบนี้ เครือข่ายไม่ว่าง โอ้ย เอา พอมากันหน่อยเก
东园一点红。
ิ น โอ้ย อะไรครับเนี่ย
二条。八万。
อีก โอ้ย มาอีกหน่อย มาอีกหน่อย
二条。五条。二条。
2倍
东园一点红，
โอ้ อีก
2倍
โอ้ ไม่ไหวนะแบบนี้เศร้า เศร้าจัดเศร้าใจ
东园一点红，
อีก
2倍
โอ้ย
五条，
2倍
พี่ๆอย่าลืม กดไลค์
二条，
2倍
กดติดตาม
五条，
แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ
3倍
โอ้
五条，
โอ้ no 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 no
二条，
อีก อีกน้อย ไม่เป็นไรนะได้อยู่ พอหอมปากหอมคอ
二条，
อีกสวย
八万
อีกโอ้ย มาอีกก็ไม่ได้ มาแล้วฟรีสเปน จวดลวดเรา ขอหน่อยขอหน่อยฟรีสปินเนี่ย โอ้โอ้ตาย
二条，
อีก
4倍
อีก
6倍
มันต้องแบบนี้
8万
มาอีกเปล่ามาอีกก็เปล่า
10倍
ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่
2倍
โอ้ no
4倍
东园一点红，
6倍
อีกหน่อยได้ไหม
2倍
东园一点红，
สวย
6倍
ดอกนี้แหละครับพี่ๆจุกเสียบเรียบด่วน ได้อยู่เลย
2倍
ทำเป็นเล่นไป
二条，
มาอีก
4倍
สวย
东园一点红，
อีก
6倍
โอ้โห สาวสาวสาว
2倍
สองมาสุดท้ายพี่
东园一点红，
มาบนนอกมาบนนอกสวยอีก เรียกแบบนี้มาแล้วนี่สวย
五条，
อีก
10倍2倍
โอ้โหได้อยู่นะครับ อีกมาหน่อย
五条。
โอ้ยหน่อยแท้ ออกไงดีเรา ไปกันต่อเบ็ดเท่าไหร่ดี
快点吧，我等的花都谢了。
เราลองไปเบ็ด200ไหม ไปเบ็ด500ไปเลยเรา50สปิน
东园一点红。
两倍
五条。
两倍
五条。
ลงทุนหนัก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 
二条。
มาหน่อยเด้อ
两倍
มาอีกโอ้โห พี่ๆอย่าลืมนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
东园一点红。
เฮียไม่แนะนำให้ทำตาม เลิกได้เลิกนะครับ ถ้าเลิกไม่ได้ก็ไปใต้คลิปเลยนะครับ
二条。二条。
มาหน่อย เฮ้ย มาหน่อย เอ้ย มาอีก โอ้โห
红中，两倍
二条。
สวย
全中。
อีก
五条。
两倍
สวยอยู่
东园一点红。
两倍，
哈哈，全中！
三倍两倍
五条。
โอ้
二条。
สวยครับพี่ๆ ดอกนี้แบบจุกจกเฮียว่าเราหมดใบนี้
东园一点红。
เราต้องพัก ไม่งั้นเราโดนมันแดกแน่ๆครับพี่ๆ
东园一点红。
<sighs>
五条，二条，
ได้อยู่
二条。
สวยครับ โอเคครับพี่ๆ สำหรับวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ